โครงการเราเที่ยวด้วยกันยังเหลือสิทธิ์การจองห้องพักเหลืออีกอื้อถึง 4.1 ล้านสิทธิ์ รัฐเตรียมปรับเงื่อนไขปรับแผนโครงการ นานาสาระกับอาเปียกสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ตอนนี้เราจะมาพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพราะในวันนี้ณเวลานี้สิทธิ์ในการจองห้องพักยังเหลืออีกถึง 4.1 ล้านสิทธิ์ ซึ่งเหลือเยอะมาก จึงทำให้รัฐมีการปรับเงื่อนไขปรับแผน ซึ่งเราจะมาพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันในตอนที่ชื่อว่า เราเที่ยวด้วยกันจ่อปรับเงื่อนไขอีกครั้ง โครงการเราเที่ยวด้วยกันเตรียมปรับเงื่อนไขอีกครั้ง คาดว่าจะปลดล็อกให้จองห้องพักในภูมิลำเนาตนเองได้ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เปิดเผยว่าในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ศบศ.กลางเดือนกันยานี้ ททท.จะเสนอที่ประชุมปรับเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกันอีกครั้งหลังจากในการประชุมครั้งล่าสุด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี กลาโหมได้มอบหมายให้ททท.พิจารณาแนวทางเพิ่มสิทธิให้ผู้มาเข้าร่วมโครงการมากขึ้น เบื้องต้นอาจมีการปลดล็อกให้คนที่เข้าร่วมโครงการสามารถใช้สิทธิ์จองห้องพัก ในภูมิลำเนาของตัวเองได้จากเดิมที่กำหนดต้องใช้นอกพื้นที่เท่านั้น ททท.กำลังดูความเหมาะสมว่าจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนหากมีการปลดล็อกให้คนเข้าร่วมโครงการใช้สิทธิ์จองห้องพักในภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนตัวเองได้ เพราะตอนนี้ก็มีโรงแรมหลายแห่งเปิดให้บริการน้อย กว่าถึงครึ่ง จึงพิจารณาว่าถ้าเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ก็ช่วยให้โรงแรมมีคนไปพัก เช่นคนที่อยู่ในกรุงเทพสามารถไปใช้โรงแรมหรูที่ตอนนี้ลดราคาพิเศษ หรือคนเชียงใหม่สามารถไปพักโรงแรมดีๆในบ้าน ตัวเองได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องมาหารือกับหน่วยงานต่างๆก่อนว่าจะปลดล็อกได้หรือไม่ และททท.จะรีบสรุปภายใน 2 สัปดาห์นี้ ขณะเดียวกันในข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรียังขอให้ททท.ไปปรับเงื่อนไขเพื่อดึงดูดคนสูงวัยที่ใช้เทคโนโลยีไม่คล่อง และไม่ได้มาร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สามารถเข้ามาร่วมโครงการได้ง่ายขึ้น เช่นอาจมีการออกคูปองหรือบัตรพิเศษมาให้ ล่าสุดผู้ว่าการททท.ยอมรับว่ากรณีนี้ททท.ขอไปดูช่องทางก่อนว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่เป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าทำให้คนทุกกลุ่มเข้ามาใช้สิทธิ์ง่ายกว่าเดิม จะทำให้โครงการเกิดประโยชน์ สามารถกระจายไปยังทุกกลุ่มได้ เพื่อการกระตุ้นการจองห้องพักให้ถึงโควต้า 5 ล้านคืน จากปัจจุบันมีจำนวนคนมาใช้สิทธิ์เพียง 800,000 กว่าคืน ยังเหลือจำนวนสิทธิ์อีกกว่า 4.1 ล้านคืน สำหรับข้อมูลการใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมที่ผ่านมา มีเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้ว 2,592 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินส่วนที่ประชาชนจ่าย 1,613.9 ล้านบาท และเงินส่วนที่รัฐช่วยจ่าย 978.1 ล้านบาท โดยมีประชาชนใช้สิทธิ์เฉลี่ยวันละ 18,000 คืน ซึ่งททท.ยังต้องการเพิ่มความเร็วในการใช้สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการหลังประสบวิกฤตโควิด -19 และกระตุ้นการเดินทางในวันธรรมดาเพิ่มเติม ส่วนจะขยายระยะเวลาโครงการไปถึงช่วงสิ้นปีหรือไม่ยังต้องพิจารณา เพราะเป้าหมายคือต้องการให้คนไทยตัดสินใจออกท่องเที่ยวภายในเดือนตุลาคมนี้ และทั้งนี้ททท.จะเตรียมประชุมร่วมกับผู้แทนผู้ประกอบการสายการบิน ในประเทศไทยเพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการขอให้สายการบินกลับมาทำการบินเพิ่ม ด้วยการเพิ่มความถี่เที่ยวบินและจัดโปรโมชั่นราคาตั๋วเพื่อจูงใจคนไทยเดินทางมากขึ้น เพื่อกระตุ้นการเดินทางให้มากขึ้น หลังจากได้เห็นตัวอย่างของประเทศจีนที่กลับมาเปิดเที่ยวบินภายในประเทศมากถึง 90% พร้อมทั้งหารือถึงความต้องการอื่นๆว่าสายการบินต้องการให้ภาครัฐช่วยสนับสนุนส่วนไหนเพิ่มเติมด้วย ในขณะนี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันยังเหลือสิทธิ์อีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิทธิสนับสนุนลดค่าโรงแรมที่พักยังเหลืออีก 4.1 ล้านสิทธิ์ สิทธิด้านสนับสนุนค่าเดินทางโดยเครื่องบินยังมีอีก 1.9 ล้านสิทธิ์ ขณะนี้ยังเปิดให้ลงทะเบียนสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 มาฟังรายละเอียดของสิทธิต่างๆของโครงการนี้นะครับ เมื่อวันที่ 3 กันยายนเวลา 13.00 น.ได้มีการตรวจสอบในการใช้สิทธิ์ลงทะเบียน ตอนนี้ยังมีสิทธิ์คงเหลืออยู่ 4.1 ล้านสิทธิ์ เท่ากับว่ามีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไปแล้วเพียง 800,000 กว่าสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งมาตรการนี้รัฐบาลจะสนับสนุนค่าโรงแรม 40% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืน โดยมีเงื่อนไขว่าไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้อง รวมถึงจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน 10 ห้องหรือ 10 คืน และที่สำคัญคือเมื่อจองที่พักแล้วไม่สามารถยกเลิกการจองหรือเปลี่ยนแปลงภายหลังได้ สิทธิ์ได้รับการสนับสนุนส่วนลดค่าอาหารและค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว โดยรัฐบาลจะสนับสนุนคูปองอาหารและท่องเที่ยวเมื่อเช็คอินโรงแรมสำเร็จแล้ว ซึ่งมูลค่าที่รัฐสนับสนุนแยกเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี 900 บาทต่อห้องต่อคืน และวันศุกร์ถึงอาทิตย์ 600 บาทต่อห้องต่อคืน ซึ่งมีการกำหนดเงื่อนไขว่าจะได้รับคูปองอาหารหรือท่องเที่ยววันละ 1 ครั้งหลังเวลา 17.00 น.ของวันเช็คอิน และคูปองจะหมดอายุเวลา 23:59 น.ของวันเช็คเอาท์ และที่สำคัญคือประชาชนที่ลงทะเบียนต้องจ่าย 60% และรัฐจะสนับสนุน 40% ผ่านการตัดเงินจากคูปอง ได้รับการสนับสนุนค่าเดินทางโดยเครื่องบินที่รัฐให้สิทธิ์ทั้งหมด 2 ล้านสิทธิ์ ในขณะนี้ยังเหลือ 1.9 ล้านสิทธิ์ ได้ตรวจสอบเมื่อวันที่ 3 กันยายนเวลา 13.00 น.เท่ากับว่ามีประชาชนลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นี้ไปเพียง 15,680 สิทธิ์เท่านั้น ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นี้ได้อยู่ในขณะนี้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จองห้องพักโรงแรม 1 ห้อง จะได้รับสิทธิ์สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน 2 สิทธิ์ โดยจะได้รับสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% ของราคาตั๋ว แต่ไม่เกิน 2,000 บาทต่อผู้โดยสาร แต่ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องจ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินเต็มจำนวนไปก่อน ณ ตอนที่จองตั๋วเครื่องบิน ที่สำคัญต้องมีการเดินทางจริง ประกอบกับการเช็คอินและเช็คเอาท์โรงแรมที่จองไว้ และวันเดินทางต้องไม่ห่างกันเกิน 5 วัน นอกจากนี้นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.กล่าวว่าภายใน 2 สัปดาห์นี้ ททท.จะเสนอให้ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ ศบศ.พิจารณาเพิ่มเงื่อนไขการใช้สิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวทุก segment มากขึ้น เช่นกลุ่มผู้สูงวัย ให้สามารถเข้าถึงโครงการและใช้สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น และกลุ่มองค์กรต่างๆ จบการรายงานโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วนะครับ เพื่อนๆมีคำแนะนำประการใดก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อาเปียกจะเข้าไปอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาเปียกนะครับ พบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ